ค่ะวันนี้พาลูกชายมาไหว้ กราบพระงามนะคะ แล้วก็ไหว้พ่อปู่แม่ย่านะคะ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นะคะ ก็รถก็ลงหลายตลบแต่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะเดี๋ยวจะพาลูกไปกราบพระแล้วก็ไหว้พ่อปู่แม่ย่าก่อนนะคะ
เริ่มงาน โรงเรียนเฮา ให้พระยสมบูรณ์ท่ายก ไปรอด แล้วก็ผู้ช่วยอรุณ ไป บ่ายสอง ข้อยก็อาจจะกลับมาทันอยู่ดอก ท่านบ่ทันก็ดีโทรมาบอกดอกหาเดียวมีเงินเติมโทรศัพท์ คันว่ามีเงินในโทรศัพท์ไปแล้วไป แต่ว่าคันได้ออกจากวัดเราเฮ็ดไล่บ่เป็นเด้เฮ็ดเน็ตบ่เป็นเด้ อันนี้ มันมีหมออยู่นี่นะ ที่ได้ไปทำพิธี ให้เจตัง ไปเอิ้นขวัญให้ลูกชายเพิ่นให้กำลังใจเอิ้นขวัญนะบ่แม่นสอนเด้
ค่ะ
ให้มันหมู่เจ้าก็ไปเอาวิ่งไปสอนเนาะอันนี้ไปเอิ้นนี่คือดอก
ค่ะ
ตามประเพณีเฮา ภาคอีสานเฮาให้กำลังใจ รถมุนมัดคนบ่เป็นหยังไหม รถลูกชายเพิ่นพาลง
ค่ะก้นกระถลอกนิดน้อยค่ะปูอยู่หัวเข่านี่
ผู้นั้นบ่
มาแล้วลูกไล่ค่ะ จักตลบบนนี่รถปิ่นหงายท้องปู
รถหยัง
รถปิกอัพค่ะ
เฮ้ยรถเก๋ง
เอาลงในคลิปอยู่ไปเบิ้งเด้อ
รถเก๋งยาริสไหมครับ
โตโยต้ายาริสสีขาว ขับมาหาปูตลอด88926
89 89
89
รถเพิ่นเท่าไหร่ก็89เท่าไหร่ก็
8926
8926จ้ะค่ะ
8926 8926หมายเลขป้ายทะเบียนรถ
หลายตัวแล้ว
ขิปเมวัสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา จันตุสัพพะโรโคเวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติ ยุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังบุตาปจายโน โลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยันจะโคตาทินาทินาสังฆามิสุปฏิติตา ตังอิตายาสตานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจายังนิตาสิโต นะโกจาจะกะตาไปเกี่ยวเขาซอยได้ปวดแอว
เดี๋ยวนี้บ่
ปีกายปีกว้างก็ไปอยู่ ปีนี้บ่ไปปวดแอว
ถวายตอนนี้บ่ อาเซียน
อืม
เอาถวายเลยเพิ่นว่า
แบบ
เออ
เกี่ยวเขามาแล้วไปมันอยู่ในเราโดนๆแน่
ได้บอกคนชั้นก่อนหรือสบายก่อน
ว่ามันเอาไปแค่ค่าเลข
ได้
ปู
ถวายเดี๋ยวนี้ปะค่ะ
ถวายเดี๋ยวนี้ได้ป่ะ
ได้
เดี๋ยวค่ะ
มา
เจ้า
บ้านน้องหลวงไงกินเขากันเด้อ
ในฝากไอ้ตังกล้องซะก่อน
แต่จะคุยกันอยู่ดอกจัก 2 นาที ว่าจะได้เดินทางกันนะ กลับมาก็ต้องไปโรงเรียนอีกไปมอบเงินให้โรงเรียน
กราบนมัสการครับครู
เอาสาธุ
วันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน
อืม
2563 นะครับ
อืม
เจ๊ตังคนภูไทย และบุญธรรมนำโชค
อืม
ได้นำปัจจัยมาถวายให้กับ ทางวัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ
อืม
แฟนช่องของเจ๊ตังและบุญธรรม
อืม
ได้ร่วมบูชาตะกรุดนาคราชปู่ย่าท่าเสด็จ
อืม อืม
รุ่นที่2รุ่นสมปรารถนาครับ
อืม
ได้นำปัจจัยมาถวาย
อืม
เป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทครับ
เอาสาธุ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อช่องบุญธรรมนำโชคแล้วก็ช่องเจ๊ตัง ที่ได้เป็นสะพานบุญให้แก่ญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายแฟนช่องทั้งหลาย ท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังนี่ก็ดี อันนี้เป็นจตุปัจจัยมาถวาย เป็นจตุปัจจัยที่ญาติโยมได้บูชา วัตถุมงคลตะกรุดนาคราชรุ่น2รุ่นสมปรารถนา รุ่นสมปรารถนารุ่น2รุ่นสมปรารถนา วันนี้ถวาย 50,000 บาทขออนุโมทนาสาธุการเด้อวันนี้ สำหรับอาตมาก็มากด้วย มูลค่า มากด้วยมูลค่า ยิ่งกว่านั้นก็มากด้วยคุณค่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีแต่ว่าญาติโยมก็ถือว่าได้ทำบุญ ร่วมสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จแล้วก็ บ่แม่นแต่ว่าศาลาปู่ย่าอย่างเดียวเด้ศาลาพาใหญ่เฮาของ ศาลาพุทธรูปใหญ่ก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว เหลือแต่ต่อออกไปทางหน้าจักหน่อย อันนี้ก็เป็นเงินจำนวน 50,000 บาทขออนุโมทนาบุญด้วย ขอ ให้ท่านทั้งหลายที่ได้บูชาวัตถุมงคลได้ทำบุญสร้างศาลามีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายลาภผลบุญทวีมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ด้วยบุญวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นสีสิริสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายประสบสุขโชคชัยในวันนี้ประสบสีสิริสวัสดิ์พิวัตรผลประสบลาภประสบเลิกเกิดกมลประสบผลสำเร็จมั่นนิรันดร์เทิน วันนี้ก็จะไม่มอบ ปัจจัยเงินให้โรงเรียน 132,000 บาท
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะท่านผู้ชมก็วันนี้ได้มีโอกาส มา ทำบุญนะคะใส่บาตรนะคะท่านผู้ชมพร้อมกับญาติธรรม ทางบ้านยางงามตำบลบงใต้นะคะอำเภอสว่างแดนดินค่ะ ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะคะท่านผู้ชม สำหรับอุบัติเหตุครั้ง ยิ่งใหญ่นี้นะคะก็รถก็พังยับเยิน แต่ว่าคนก็ปลอดภัยนะคะมีบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะที่หัวเข่านะคะ ปู่ย่าท่าเสด็จท่านก็คุ้มครองนะคะ ถือว่าสำหรับใครนะคะที่ได้บูชาตะกรุดรุ่นนี้ไปเจ๊ตังคิดว่า น่าจะ ดวงดีนะคะ จากร้ายก็จะกลายเป็นดีเจ๊ตังคิดว่าอย่างนั้นนะคะถ้าใครได้บูชาไปการค้าการขายนะคะ แล้วก็โชคลาภ ก็คิดว่าคงจะมีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ รุ่นสมปรารถนานะคะก็เป็นปาฏิหาริย์นะคะท่านผู้ชมแคล้วคลาดปลอดภัยถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะคะ
ป้ายทะเบียนรถเจ๊ตังซื้อรถถ้าอยากรวย
บ่ มีสติครบถ้วน
อันรถผัดตีลังกาจังสี่ล่ะ ปีนทองอยู่คือเตาปีนทองไหม
ดังหรือเปล่า
คะตังต่อเต่าไม่หันอากาศงองูคอควายกะลันค่ะ แล้วก็ภูไทย
ตอนแรกก็มาได้ประมาณครึ่งทางรู้ว่าง่วงก็เลยจอดพักครับครึ่งชั่วโมงก็เลยว่าสิเดินทางต่อ เลยใกล้ถึงบ้านครับ ก็วูบ
คนภูไทยเนาะ
ค่ะ
นี่มันว่า
ตอนเสร็จ จังสติกลับมาผมก็เลย ฟ้าวคลานออกมา
เอาคานออกมา บาดเจ็บใส่เนี่ย
มีแต่ขาครับ
อ๋อมีขา
มีแต่ถลอกนิดหน่อย
อ๋อถลอกนิดหน่อยอ๋อมีขาเนี่ย
เจ็บหลายอยู่บ่เติ
บ่
เดี๋ยวนี้
เจ็บแล้วครับ
มีฟกช้ำนะครับ แต่ว่าสภาพรถนี่เบิ่งบ่ได้เลย สภาพรถนี่ก็คือ หนายุบ แต่กำลังกงหลังคากระจกแตกหมดแล้วครับ นี่ก็คงสิเป็น กระเป๋ายากนะครับเนาะ ก็คงสิเป็นเรื่อง
วันนี้แม่ก็พาน้องเติ้ลมา กินข้าวก้นบาตรนะคะท่านผู้ชมเผื่อจะมี โชคลาภแล้วก็ดวงอาจจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ ปู่ท่านฉันอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ท่านก็ได้เมตตาบอกเจ๊ตังว่า เดี๋ยวจะไปทำพิธี สวดเรียกขวัญกลับคืนมาให้กับ ลูกชาย สงสารน้องเติ้ลท่านบอกว่าอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความเมตตาจากปู่ท่านนะคะ ทั้งๆที่ท่านก็มีงานที่จะไปมอบ เงินให้กับทางโรงเรียนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับรถนะคะที่ ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็เป็นโตโยต้ายาริสสีขาวนะคะ ทะเบียนรถนะคะก็คือ 8926 นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นกระเป๋านะคะที่ปู่ท่านเมตตาเจิมให้กับน้องเติ้ลท่านบอกว่า หมดทุกข์หมดโศกนะคะเคราะห์ร้ายขอให้กลายเป็นดีท่านก็เลย ได้เจิมกระเป๋าให้กับน้องเติ้ล และท่านก็ได้นำเงินขวัญถุงนะคะ ใส่ในกระเป๋าให้กับน้องเติ้ลนะคะ ท่านผู้ชมช็อตเด็ดก็คือเจ๊ตังคิดว่าท่านเอาเงิน ใส่ให้กับน้องเติ้ลเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 99 บาทนะคะ อักขระยันต์ที่ท่านมองเห็นนะคะ เจ๊ตังคิดว่าน่าจะมีตัวเลขที่จะเป็นโชคลาภก็เป็นได้นะคะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา ติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเติ้ลแล้วก็เจ๊ตังนะคะ ขอให้ ทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนจากกันนะคะ เจ๊ตังก็จะถ่ายบรรยากาศตรงบริเวณองค์พระงามนะคะ ก็อยากถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นความคืบหน้าของช่างนะคะ ได้ทำการบูรณะนะคะ ปูกระเบื้อง ใหม่นะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณ3ดวงนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดนะคะ ก็จะเหลือทาสีแล้วก็ ทาสีฝาผนัง บริเวณ ฝากำแพงนะคะ แล้วก็ ทาสี ขององค์พระงามนะคะ ท่านผู้ชม ยังไงก็รอติดตามนะคะ สามารถติดตามรับชมได้นะคะ จากคลิปของเจ๊ตังนะคะสำหรับใครที่ติดตาม สำนักสงฆ์อำไพรวัลย์นะคะ แล้วก็ติดตามเจ๊ตังนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมาก ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ถ่ายบรรยากาศ โอ้ยแจงอีหลีไฟแหม เนาะ ไฟแจ้งแจงแหม หลอดหนึ่งแพงนี่นี่เนาะ สร้าง หลอดเท่าไดเกาะ 1,200บอก โอ้สุดยอดเลย มันแจ้งดีไหม เนาะค่ะ โอ้ยพอดีเลยเพิ่นอันสวดอันม่อนขามปีนี่เดี๋ยวนั่งหมองนี่เนาะคุณเธอนั่งอยู่ข้างนอกเนาะ
แจ้งนี่
ปีนี้สิได้ อยู่นี่ได้ปีนี้เนาะแม่นบ่
ครับ
ปีนี้ต้องแนะนั่งอยู่นี่
ไม่มีสามหลังแต่มันอยู่ใส่
อีหยังวะค่ะ
ไม่อยู่สามหลอดมันนั่นมาติด
สั่งมาบ่ครบบ่เพิ่มเติมมันบ่
ครับผม
โอ้ค่ะหลอดไฟก็ถ้างั้นก็เหลือแต่ทาสี ใส่หน้าต่าง
หน้าต่างนี่อีกชุดหนึงครับ
ฮะ
หน้าต่างอีกชุดหนึงก็จะไม่เห็นครับ
อ๋อคนละเจ้า
ครับ
เจ้าปูพื้น กับใส่หลอดไฟเนาะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะสำหรับ ใครที่ได้ร่วมทำบุญก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ องค์พระใหญ่องค์พระงาม ขอ พรโชคลาภบนบานศาลสิเฮ็ดใหม่เนาะ เพิ่นว่าที่ท่าสีไอ้ท่องหมด เพิ่นวางสันได้เนาะ อ๋อ มองนั่นมันบ่เพิ่นสิหาอยู่หันบ่มุมเดียวเลยบ่ พระหลายๆองค์มุมเดียวบ่ มุมนั้นหมดเลยบ่โอ้